น้องสังเกตอะไรบางอย่างไหม พี่วงให้ดู ระหว่างก้อนแรกก้อนกลางก้อนหลัง มันต้องหันสังเกตก่อน ถ้าสังเกตแล้วมันจะเห็น สังเกตไหม ทั้ง3ก้อนเนี่ย มันมี Z1 มันมี Z2 แล้วมันก็มี Z3 นี่ไง Z1 นี่ไง Z2 แล้วก็นี่ไง Z3 มีเหมือนกันทุกก้อนเลย อะไรยังไงอะพี่ เอ้า ก็ดึงตัวร่วมได้ดิ ดึงตัวร่วม Z1 ดึงตัวร่วม Z2 ดึงตัวร่วม Z3 ดึงออกมา มันก็จะเหลือ Z3 บาร์ บวกกับ Z2 บาร์ บวกกับ Z1 บาร์ เท่ากับ18นี่ ทีนี้สังเกตดีๆก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนนี้แม้กระทั่งก้อนที่พี่วงอยู่ คูณกันอยู่ แจกแอปสิครับรออะไรอะครับน้อง แจกเป็นแอป Z1 มันแจกได้ครับ เพราะคูณกันมันแจกแอปได้ นี่แจกไปเลยครับ นี่จับเท่ากับ18ที่โจทย์บอกมา แจกได้